ต่อไปอันนี้เรื่องนี้ต้องให้คุณต้นบอกด้วยเนี่ยเรื่องนี้ประเด็นเนี้ย
โอ้โห เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
<laughs> เพราะ เป็นโลโก้ของคุณ
ใหม่นะฮะ
ยังไง
ก็ ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศเลื่อน
เอ้า
การแจ้งผลรอบตัดสินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ออกไปก่อน
เยอะไหมเยอะไหม
คือตอนนี้ยังไม่กำหนด
ยังไม่กำหนดใช่ไหม
ว่าจะเลื่อนไปประกาศวันที่เท่าไหร่คือก่อนหน้านี้เนี่ยแจ้งชัดเจนว่าจะประกาศผลในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้แต่ปรากฏว่า
อ่า
คนลงทะเบียนเนี่ยประมาณ 22ล้านคนและมีการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งรายบุคคลรายครอบครัวนะเชื่อมโยงข้อมูล
มันเยอะใช่ไหม อืม
ตั้งประมาณ40กว่าหน่วยงาน
ครับ
ทั้งเรื่องรายได้ทรัพย์สินหนี้สินเงินฝากนะ ในเรื่องของไฟแนนซ์ต่างๆการถือครองบ้านถือครองห้องชุดถือครองที่ดินเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
อืม อืม
ก็เลยใช้เวลานานกว่าแผนที่วางไว้
เท่ากับว่าคนที่ถือบัตรเก่า
ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่นะ
<laughs> เอ้าโอเค
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยบัตรเดิมเนี่ยก็มี13ล้านกว่าคน
ครับ
ก็ยังคงใช้ได้อยู่
อืม
ส่วนบัตรใหม่ ไม่รู้ประกาศเมื่อไหร่แต่ผมเชื่อว่าน่าจะกุมภามีนานี่แหละ
ผมว่า
เพราะว่ากระทรวงการคลังก็ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนรออยู่
อ่า ก็ผมว่า ถ้าเราพูดกันในแนวทางเชิงการเมืองหน่อยเนี่ยอาจจะได้ก่อนมีนาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลือกตั้ง
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีส่วน
แล้วพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บคือบริหารจัดการก็ใช้ได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการเนาะ
ก็ว่ากันไป นะ
ก็โดยสรุปคือรอก่อนนะก็รอลุ้นกัน
อืม อ่ะ คนที่มีก็ใช้ของเดิมไปก่อน
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ครับ
เออ <laughs> ใช้ให้สบายใจไปก่อน
คนใหม่ก็รอลุ้นอยู่นะครับแล้วยังไงก็ขอให้ติดตามข่าวจากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้รวมถึงหน่วยงานราชการเป็นหลักเท่านั้นเพราะตอนนี้ก็มีการหลอกกันเยอะ
ครับ อืม
หลอกให้ไป ลงทะเบียนใหม่บ้าง
อ่าอ่า
หลอกว่าได้เงินกู้บ้าง
อ่า
อะไรประมาณนี้นะครับก็ระมัดระวังไว้ด้วยครับ
ใช่ใช่